สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตบรรยากาศที่ชายหาดบางแสนนะครับผมก่อน วันหยุดยาวสงกรานต์ปีนี้นะผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับผมที่ชายหาดบางแสน มีอะไรให้รับชมบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับที่บางแสนนะครับก็จัดงานนะครับวันไหลนะวันไหลสงกรานต์บางแสนนะวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับผมสองวันเลยครับมีศิลปินนักร้องมากันมากมายเลยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ถ้าผมอยากจะมาเที่ยววันไหลบางแสนนะครับมากันได้นะครับผมวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับปีนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศชายหาดบางแสนกันเนาะ ป้ายที่บอกว่าบางแสนล่างไปทางนู้นก็เป็นหาดวอนน้ำพานะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตชายหาดบางแสนกันนะผม วันนี้หลายๆคนหยุดกันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนาะ มีบรรยากาศคนเยอะนะเต็นท์เต็นท์อะไรเพียบไปหมดเลย นี่ครับบรรยากาศคนมาเล่นน้ำกันวันหยุด สงกรานต์ปีนี้นะครับ บรรยากาศชายหาดบางแสน นักท่องเที่ยวก็ประมาณนี้เนาะวันหยุดยาวปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับ โอ้มี มีเตียงผ้าใบเยอะเลยวันนี้ คนเยอะมากเลยนะทุกคน น้ำก็น่าเล่นด้วย น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงเนาะมันจะมีเมฆ ประปรายนิดหน่อยครับผม นี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วง ปิดเทอมใหญ่ด้วยแล้วก็ช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับผม วันนี้มาอัปเดตให้ชมก่อนเนาะเดี๋ยววัน วันสงกรานต์นะครับผม ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ไปก็น่าจะคนเยอะแล้ว อาจจะมีการเล่นน้ำกันด้วยที่นี่ รถจะเข้ามาไม่ถึงเนาะเรามา อัปเดตบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันก่อน นี่ครับ เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวก็ นี่ฮะก็พาลูกหลานครับญาติพี่น้องมาเที่ยวทะเลกัน ชายหาดบางแสนนะครับ บรรยากาศ ล่าสุดนะครับ ก่อนสงกรานต์ หกเจ็ด เนาะ ตรงนี้ก็จะมีเศษขยะเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย น้ำไม่ใสนะ หน้านี้อาจจะเข้าหน้ามรสุมแล้วหรือเปล่าน้ำไม่ค่อยใสแล้ว ช่วงมีนา เมษาพฤษภาน้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ มันจะใสเฉพาะประมาณ หน้าร้อน เอ้ย ไม่ใช่ จะใสประมาณหน้าหน้าหนาว อืม นี่ครับบรรยากาศ คนมาเล่นน้ำกัน น่าสนุกมากเลย พา พาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวได้นะครับ น้องหมา น้องแมวพามาเดินได้ เด็กๆชอบมากเลย นี่ฮะ เล่นน้ำเล่นกันขุดทราย บรรยากาศชายหาดบางแสนนะครับ เตียงผ้าใบก็เต็ม ทั้งพื้นที่เลยเนาะ เตียงผ้าใบเต็มเลย แดดชุ่มฉ่ำไม่ร้อนเท่าไหร่ อุ้ยน้องไซ <laughs> พาหมาน้องไซมาเที่ยวน้ำทะเลฮะ บรรยากาศชายหาดแบบนี้เนาะ อันนี้ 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 ขุดให้น้ำไหล เดี๋ยวเราไปเดินดู บรรยากาศด้านโซนที่เป็น ของขายของกินกันดีกว่าครับผมนี่ ชายหาดแบบนี้เนาะบรรยากาศ คนก็ประมาณนี้เลย เตียงผ้าใบเต็มทุกพื้นที่เนาะ วันนี้ของกินของขายก็เยอะนะครับ อ่าเดินเล่นกันนะ วันนี้พาแบบเดินเล่น ชายหาดบางแสนครับ เมื่อกี้พาไปอัปเดตตรงชายหาดแล้ว เดี๋ยวมา เดินอัปเดตโซนแบบนี้ มีของกินของขายอะไรบ้างนะ ก็มีนะพวกกุ้งปู ส้มตำพวกยำอะไรพวกนี้เยอะเลยนะ ไก่เหลืองบางแสนเนาะนี่มีทุกร้านเลย ร้านไหนขายส้มตำเนาะก็จะมีไก่ย่างขายข้างๆ แล้วก็จะมีพวกนี้ครับ อุปกรณ์ เล่นน้ำเนาะเสื้อชูชีพห่วงยาง แล้วก็ชุดตักทราย สำหรับน้องๆหนูๆ โอ้ยโซนนี้ โซนนี้ไม่มีเตียงผ้าใบนะ บรรยากาศชิลมากเลยนี่ นักท่องเที่ยวเอา นะ ชุด โต๊ะเก้าอี้แบบชุดแคมปิ้งเอามาตั้งทานอาหารกันตรงนี้ ตรงนี้วิวดีอยู่นะ มองเห็นชายหาดชัดเจนเลย นี่โซนนี้ห้ามดื่มเหล้าดูบุหรี่นะ ชายหาดบางแสนนี่ยาวมากนะครับ ยาวถึงข้างหน้านู่นเลย น่าจะเดินไปไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเดินแค่ บริเวณนี้เนาะต้นต้นหาด ลมแรงใช้ได้เลยครับทุกคน มีถังขยะก็มีรองรับทุกจุดเนาะ ตอนนี้แดดหายไปแล้วครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะครับ <laughs> อืม ประมาณนี้นะคร่าวๆอัปเดตบรรยากาศชายหาดบางแสนกันนะครับ ลมแรงมากเลยวันนี้
กรุงเทพมหานครขอความกรุณาเลื่อนรถปลดเบรกมือรถของท่านด้วยนะครับ
มีพวกปลาหมึกย่างหอยย่าง ปู ลมแรงมากครับ แม่ค้าต้องเก็บร่มแล้วอะ แดดไม่ค่อยมีเท่าแต่ก็ร้อนเหมือนกัน เหงื่อ เดินนี่เหงื่อตกเลยนะ ของกินจะคล้ายกันหมดเนาะก็เป็นพวกยำ ยำทะเล ปลาหมึกย่างกุ้งย่าง ยำไข่แมงดานะครับส้มตำ แล้วก็ไก่ย่างเหลือง สำหรับที่จอดรถนะครับวันนี้ ยังพอมีที่จอดเนาะยังไม่แน่นมากนะฮะ ก็คิดว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่กำลังกลับภูมิลำเนาเนาะไปทาง เหนือทางใต้ทางอีสานกันวันนี้ก็เลย น่าจะเป็นแบบคนประมาณกรุงเทพหรือคนพื้นที่เนาะมาเที่ยวกันบรรยากาศ รถยังยังโล่งอยู่เนาะถนน ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะ หรืออาจจะบางคนยังไม่ได้หยุดก็ได้เนาะ วันนี้ยังเป็นวันทำงานอยู่นะครับ เทคนิคสำหรับการมาเที่ยวบางแสนเนาะ จอดรถใกล้ๆเซเว่นนะครับผม พวกน้ำแข็งน้ำดื่มซื้อในเซเว่นจะราคาถูกกว่านะ อันนี้จากประสบการณ์ตรง ส่วนอาหาร ก็ซื้อกับร้านค้าได้ครับผมล่ะ เพราะว่า อาหารทะเลเนาะแล้วก็ซื้อกับร้านค้าเอา ส่วนใครจะทำส้มตำกินเองก็เตรียมอุปกรณ์มาจากบ้านเลย นะครับ นี้จะเป็นโซนของกินมีเซเว่นแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้า สำหรับที่พักอาจจะเต็มเนาะช่วงเทศกาลนี่เขามีการจองกันแบบเยอะมาก อาจจะเต็มนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีงานมาไหลเนาะสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็คือ น่าจะมีนักท่องเที่ยวจองห้องพักกันแบบ ล่วงหน้ากันไปแล้ว อาจจะต้องเป็นแบบโซนที่อยู่แบบ นอกชายหาดครับน่าจะยังว่างอยู่ บรรยากาศประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ฮะชายหาดบางแสนอัปเดต วันที่สิบเอ็ดเมษายนเนาะก่อน สงกรานต์สามวัน โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน